بسم الله الرحمن الرحيم.
หะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของการสุญูด กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะลัยกะบิกัสเราะติสสุญูดลิลลาห์ ฟะอินนะกะลาตัสญุดุลิลลาฮิซัจดะฮ์อิลลารอฟอะกัลลอฮุบิฮาดะรอญะฮ์ วะฮัตตะอันกะ บิฮาคอตีอะห์บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีได้สอนว่าพวกท่านนะครับท่านเนี่ยจงทำการสุญูดให้มากเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่า แท้จริงแล้ว ทุกครั้งที่ท่านสุญูดเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ย นะครับไม่มีการสุญูดครั้งใดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเว้นแต่ว่าการสุญูดทุกครั้งเนี่ย รอฟะอะกัลลอฮุบิฮาดะรอญะฮ์อัลลอฮ์จะยกเกียรติให้กับท่านหนึ่งขั้น และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของพวกท่านนะครับทุกครั้งที่เราสุญูดพี่น้องลองคิดดูว่า เราละหมาดวันหนึ่ง5เวลานะครับเราสุญูดหลายครั้งมากต่อหนึ่งเวลาละหมาดนะครับยังไม่รวมละหมาดซุนนะห์ยังไม่รวมละหมาดอย่างอื่นนะครับละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิติรละหมาดดุฮา นบีก็เลยบอกว่า พวกท่านเนี่ยจงทำการสุญูดเพื่ออัลลอฮ์ให้มาก ทุกครั้งที่เราสุญูดต่ออัลลอฮ์หนึ่งครั้งเนี่ย อัลลอฮ์จะยกเกียรติยกระดับขั้นให้กับเราและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของเรานะครับแล้วก็หะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ไม่มี การปฏิบัติในท่าไหน ที่จะใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเท่ากับการสุญูดนะครับฉะนั้นการก้มกราบที่เราเรียกว่าสุญูดนั้นถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรานั้นได้ทำการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์และมีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากท่านนบีก็เลยส่งเสริมให้เรานั้นได้มีการสุญูด กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากและส่งเสริมให้เราขอพรขอดุอาในขณะที่เราสุญูด ในเวลาละหมาดให้มากเพราะสิ่งเหล่านั้นจะเป็น สาเหตุที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาของเราด้วย